สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม William Exzenfire และวันนี้ผมจะลองทดสอบเด็กปะทะมีดดูซิไงเรามาดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปหามีดมาแล้วผมก็ได้มีดเล่มนี้มานะครับเป็นมีดที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ โอ้ดูสิครับคุณผู้ชมมีเด็กอยู่ในนั้นเต็มหมดเลยนะครับก็ในเมื่อตอนนี้เราได้มีดมาแล้วแล้วเราก็เจอเด็กแล้วด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ ว้าวดูสิครับคุณผู้ชมมีน้ำแตงโมไหลมาจากตัวเด็กเต็มไปหมดเลยนะครับว้าวดูสิครับคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะครับโอ้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม William Exzenfire และวันนี้ผมจะลองทดสอบวิญญาณเด็กผสมเข้ากับเครื่องจักรดูสิไงเรามาดูกันนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือขั้นตอนของผมนะครับที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับก็ทำตามได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ว้าวดูสิครับคุณผู้ชมตอนนี้หุ่นยนต์พวกนี้กลายเป็นหุ่นยนต์ผีสิงที่มีวิญญาณเด็กสิงอยู่นะครับมันขยับได้ด้วยนะครับน่ากลัวมากเลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับว้าว สวัสดีครับอยู่กับผม William Exzenfire และวันนี้ผมจะมาทดสอบขวานปะทะหุ่น Animatronic รู้สึกไงเรามาดูกัน ก็ในตอนนี้นะครับผมก็กำลังล่อหุ่นให้มันมาตามผมนะครับโดยผมใช้วิธีการส่ายตูดไปไปส่ายตูดมานะครับเหมือนกับที่ชายผิวดำกางเกงชมพูนะครับที่เขาชอบทำนะครับเพื่อเป็นการล่อเหยื่อของเขามานั่นเองนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นกล้องที่ผมติดตั้งไว้นะครับเป็นภาพจากกล้องนะ กล้องนั้นก็คือกล้อง CCTV GGXD นะครับที่ผมได้ติดตั้งไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้หุ่นมันตามมาผมมาแบบติดๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามันไม่ปล่อยเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับตอนนี้หุ่นมันก็ถูกล่อมาจนถึงลานที่ผมต้องการแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็
Oh yeah, I hope you die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot and expire. Hope you'll be taken apart. I hope you die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot and expire.
ว้าวดูสิครับคุณผู้ชมหุ่นเละเป็นเศษเหล็กเลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับว้าว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม William Exzenfire และวันนี้ผมจะลองทดสอบผมพระสปริงล็อกดูซิไงเรามาดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าชุดนี้มันค่อนข้างที่จะ อึดอัดไปนิดนึงครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะอะไรมากนะครับผมว่าผมน่าจะชนะนะครับแบบว่านาไอวิ โอ้โห ดูสิครับคุณผู้ชม กูตายห่าคาชุดนะครับ ไอ้เหี้ย